รัฐวัฒน์จัดให้ โรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์และมหาวิทยาลัยเกริก ร่วมลงนาม MOU ด้านวิชาการยกระดับการดูแลผู้ป่วยชาวไทยมุสลิม และกลุ่มประเทศตะวันออกกลาง โดยนายแพทย์จุมพล สิงห์หิรัญนุสรณ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์และศาสตราจารย์ดรจรัญ มูลลีม รองอธิการบดีฝ่ายการต่างประเทศมหาวิทยาลัยเกริก เป็นตัวแทนของสองหน่วยงาน ร่วมลงนามบันทึกความร่วมมือในการแลกเปลี่ยนและพัฒนาองค์ความรู้เกี่ยวกับการให้บริการด้านสุขภาพแก่พี่น้องมุสลิมทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติในครั้งนี้ นับเป็นอีกมิติหนึ่งของการพัฒนาเรื่องของการให้บริการทางการแพทย์และสาธารณสุขของสถานประกอบการโรงพยาบาลในประเทศไทย กับสถาบันการศึกษาชั้นนำของประเทศที่จะร่วมกันพัฒนาองค์ความรู้ต่างๆ สร้างรูปแบบการบริการและการดูแลสุขภาพที่มีความพร้อมมีมาตรฐาน และได้รับการยอมรับในระดับสากล และพร้อมพัฒนาสู่การเป็น Medical Hub เพื่อรองรับเทรนด์การดูแลสุขภาพของสังคมโลกต่อไปในอนาคต
ในธุรกิจของการ ประกอบกิจการสถานพยาบาลเอกชนเนี่ยนะครับ ในปัจจุบันจริงๆแล้วเทรนด์เนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะการรักษา มัน มันถอยกลับไปสู่การป้องกันและฟื้นฟูด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ แต่เทรนด์ที่ใหญ่กว่านั้นนะก็คือเทรนด์ของการที่เราจะต้องรู้จัก ไลฟ์สไตล์ การปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ให้เข้ากับ คนในแต่ละกลุ่มในแต่ละยุคซึ่งอันนี้ก็จะสอดคล้องกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นี่แหละว่า กลุ่มคนไข้เฉพาะของมุสลิมเองก็จะมีไลฟ์สไตล์ ไม่ว่าการกินในแบบของตัวเอง การใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง การเข้าสังคมในแบบของตัวเองซึ่ง lifestyle medicine เนี่ยเป็นเทรนด์ที่ กำลังมาแรงนะครับทางโรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์เองรวมถึงเครือโรงพยาบาลพญาไทเปาโลเนี่ยเราก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้มาก นะครับทั้ง prevention แล้วก็เรื่องของ lifestyle medicine
อย่างที่คุณหมอได้พูดไว้นะครับ เราคงจะ combine สิ่งที่เป็นไลฟ์สไตล์ของมุสลิม วิถีชีวิตของการรับประทานอาหารของมุสลิม บทบาทของ การแพทย์ ในแง่ของการใช้ชีวิตของชาวมุสลิมนะครับ การเน้นอาหารฮาลาลนะครับ การเน้นการรักษาพยาบาลที่สอดแทรก สิ่งที่ได้รับอนุญาตในศาสนาด้วย ฉะนั้นคิดว่า โรงพยาบาล พญาไทนวมินทร์เนี่ยได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เรียนรู้เรื่องนี้ ดังนั้นจึงคาดหมายได้อย่างแน่นอนเลยนะครับว่าจะได้รับการต้อนรับจากพี่น้องมุสลิม ทั่วโลกเลย ถ้าเขาเขาได้รู้ว่ามีโรงพยาบาลที่มีเส้นทางที่จะทำให้พวกเขาอยู่ด้วยความสุขครับ
จริงๆแล้วเนี่ยการรักษามาตรฐานนะครับ ของคนไข้ทุกคนเนี่ยที่เป็นมาตรฐานเนี่ย มันเกิดเป็นมาตรฐานทุกโรงพยาบาลอยู่แล้ว เพียงแต่ถ้าเราพูดถึง การจะมอบประสบการณ์ที่เพิ่มขึ้น ทำไมเราเลือกโรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์เพราะว่าตรงนี้เป็นแหล่ง เป็นที่อยู่อาศัยของกลุ่มคนไข้มุสลิม เป็นหลักนะครับ เราก็เลยลองเริ่มโปรเจกต์ Kick Off กันจากที่นี่ก่อนนะครับ การสเกล ออกไปในโรงพยาบาลในเครือเนี่ย อันนี้ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับพวกเรา นะครับ คิดว่าเร็วๆนี้ก็จะได้เห็น ผลิตภัณฑ์นะครับ ที่เฉพาะเจาะจงรวมถึง รูปแบบการบริการทางด้านสุขภาพ ที่ เฉพาะเจาะจงกับกลุ่มนี้มากขึ้น นะครับ เราก็จะเห็นมากขึ้นเรื่อยๆครับ